เรียกแล้วลูกไม่สนใจ อ่า ครูแหม่มก็ไปเจอคลิปของน้องๆหลายๆบ้านนะคะ ที่แบบ เอ่อ เล่นๆอยู่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เรียกนะคะ แต่น้องก็ไม่สนใจ น้องก็ไม่หันมา น้องก็ไม่หือไม่อือนะคะ คือเวลาที่เราจะเรียกน้องๆที่มีพัฒนาการช้านะคะ พัฒนาการไม่สมวัยยังไม่ค่อยโต้ตอบเนี่ย เราต้องเรียกเขาจริงๆ การเรียกจริงๆไม่ใช่ ไปเฉพาะเสียงนะคะ ต้องปากว่ามือก็ถึงนะคะ เช่นเรียกนะคะ แตะ น้องชูใจ เสียงก็ต้องได้ยินใช่ไหม มีสัมผัสด้วย แตะนิดนึง ตาลูกก็จะต้องมองเห็นเรา อันนี้จะสร้างความสนใจได้ดี แล้วก็กระตุ้นได้มากกว่านะคะ และเรียกไม่เรียกเล่นๆนะคะ บางครั้งเราแบบว่า เรียกลูกเราเยอะเกินไปแล้วเขาก็ไม่หัน เขาก็ไม่สนใจเราเลยก็มี เพราะว่าบางทีเราเรียกแล้วเราเรียกเฉยๆ เพราะว่าได้ยินมาว่าถ้าเรียกแล้วลูกไม่สนใจ เรียกแล้วลูกไม่สบตา แปลว่าลูกเป็นเด็กพิเศษ เด็กออทิสติกหรออะไรอย่างเงี้ย เรียกลูกบ่อยเลยค่ะนี่ เรียกบ่อยแล้วลูกก็เลยเรียนรู้ว่า อ๋อ แม่เรียก พ่อเรียกก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เรียกเฉยๆนะคะ ฉันก็เล่นของฉันต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียกก็คือเรียกแบบมีเหตุผล เรียกแบบมีความชัดเจนว่าเรียกเพื่ออะไร เรียกจะทำอะไรนะคะ อ่ะ เรียกแล้วก็แตะตัว หรือเขย่ามือเขาก็ได้ ลูกลูกลูกนะคะ แตะตัว แตะตัวแบบนี้นะคะ อย่าง ถ้าเด็กเขากำลังเล่นอะไรเพลินๆน่ะ เหมือนเรากำลังทำอะไรเพลินๆอยู่ในครัวในห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำอยู่ตรงมืออ่ะมันจะมีเสียงด้วย หรือว่าสิ่งสิ่งที่เราโฟกัสอยู่กำลังมองอยู่อ่ะ มันจะมีเสียงหรือมีความน่าสนใจอยู่ใช่ไหม เด็กๆก็เหมือนกันค่ะ เขาอาจจะดำดิ่งลงไปสู่จุดนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเรียกใครหรือจะคุยกับใครก็ตาม อย่างเราจะเรียกสามีเราที่กำลังดูทีวีดู YouTube เพลินๆอยู่ หรือทำโป้งเป้งโป้งเป้งในครัวอยู่แบบเนี้ย เราก็ควรจะเดินเข้าไปหาแล้วก็ไปแตะตัวเขา หรือว่าจะพูดอะไรก็ให้เขาเห็นหน้าเรา make sure สร้างความมั่นใจว่า เฮ้ย เขาได้ยินจริงๆ เขารับรู้จริงๆ บางครั้งเราทะเลาะกัน เรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ย เพราะเริ่มจากเรื่องเล็กๆนะคะ เรื่องเหล่านี้ปรับจากการใช้กระตุ้นพัฒนาการลูก แล้วก็ใช้เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ด้วยนะคะ เวลาจะเรียกการเรียกจริงๆ ให้ได้ยินจริงๆ ให้ได้เห็นจริงๆ เราก็อย่าเดินไปแล้วพูดไปนะคะ เพราะว่าเราเดินไปพูดไปเสียงมันลอยลอยลอยไปด้วยนะคะ การได้ยินก็ไม่ชัดเจนเนาะ เราปรับใช้ร่วมกันได้เลย สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.